สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีครับ เชฟอ้วนสวัสดี มื้อนี้ป้าอ้อยมาถวายสังฆทานให้น้องชายที่เสียไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาถวายที่วัดทุ่งเศรษฐีเนาะจ้ะ ตอนอยู่ข้างในที่ถวายป้าอ้อยกับบอได้ถ่ายคลิปเนาะ ป้าอ้อยบอกกล้าถ่ายเนาะจ้ะเนาะ เกรงใจเพื่อนเนาะค่ะ ออกมาข้างนอกแล้วป้าอ้อยก็เลยมาอัดคลิป ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนดูเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยไม่ได้ลงคลิปมาสองมื้อสามมื้อแล้วเนาะจ้ะ วัดเพิ่นเย็นเย็นจ้ะ ร่มรื่นดีมากๆเลย นี่ มากับเชฟอ้วน <laughs> เชฟอ้วนนั่ง หันหน้ามา นี่ <laughs> ดู ดูนี่เต็มหน้าเลย
อะไรทองเหรอ
ทอง แปะหน้าผาก <laughs> แปะหน้าผากไงเชฟอ้วน นี่จ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยพาย่างไปเบิ่งข้างๆ
ไม่เล่า
ฮะ
ทำไม่อยาก
อะไรนะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งข้างๆเนาะจ้ะเนาะ วัดแบบร่มรื่นดีมาก ป้าอ้อยก็ไปเสี่ยงเซียมซีมาใบหนึ่ง ได้ใบที่ดีมาก
ไม่ดีเลยเสียงดี
ฮะ
มันดีหมดอะ
ไม่ดี อันไหนที่ไม่ดีเราไม่ต้องเอากลับบ้าน อันไหนดีเราค่อยเอากลับ นี่นะจ๊ะ ร่มรื่นมากๆเลย จะกลับแล้วเหรอ เดี๋ยวไปข้างหน้าเนาะจ๊ะเนาะ เชฟอ้วนย่างไปก่อนป้าอ้อยและเพื่อนฮ้อน นี่ป้าอ้อยไปซื้ออาหารปลามาให้ปลาเนาะจ๊ะเนาะ วัดเขาเจ้าแบบร่มรื่นดีมากๆเลยเด้อจ้ะ ตรงนั้นก็เป็นร้านน้ำกับอาหารปลาที่ป้าอ้อยไปซื้อมาเนาะ เจนก สวยงาม อันนี้คือวัดทุ่งเศรษฐีเนาะจ๊ะเนาะ นกเยอะมาก ได้มาทำบุญก็สบายใจเนาะจ๊ะ ฝันเห็นน้องชายเมื่อวานตอนเช้า ก็เลยมาทำบุญให้เพื่อนเนาะ เดี๋ยวให้เชฟอ้วนให้อาหารปลา เดี๋ยวปลา มันไม่มีอาหารเม็ดอ่ะ อุ้ยปลาอะไร
ดูที่มันขึ้นมา
นี่จ้าปลามีแต่ตัวใหญ่ๆปลาดุกทั้งนั้นเลย ให้อาหารนกแล้วเนาะจ้า เออ นกก็เยอะมาก เราดูมันบินมาดูจ้ะ เต็มเลย <laughs> ทางโน้นให้อาหารเต่าใช้ข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวให้เต่า หมดแล้วปลาไม่ขึ้นมาแล้วอาหารหมด กินมาก บรรยากาศดีมากเลย นี่เพื่อนเอาข้าวมาให้นะจ๊ะ ข้าวมาให้นกเขา นกพิราบ ใช่ไหม เขาเรียกนกพิราบใช่ไหม ตัวนั้นเอา <laughs> ขนมไว้บนหลัง ขนมติดบนหลังเขา โอ้สวยงามมาก พลอยเชฟกับเชฟอ้วนกับพากันมาวัด เดี๋ยวป้าอ้อยพาเดินไปทางนั้นเนาะจ๊ะเนาะตรงนี้ป้าอ้อยเคยมาแล้วครั้งหนึ่งมากับหมู หมูพามานะจ๊ะ เย็นมากเลยอ่ะ ต้นไม้เยอะ อันนี้ต้นดอกแค ถ้าตอนเช้านี่ดอกคงจะเต็มเลยเนาะ มันร่วงลงมา นี่ดอกมันเต็มเลย อุ้ยเย็น นี่จ้ะ ป้าอ้อยไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะ ข้างในเขาเจ้ามีเสียงเพลงไทย ยันมันติด <laughs> มันจะติดลิขสิทธิ์ป่ะฮะบ่ติดดอกเนาะ ร่มรื่น เชฟอ้วนกินอะไร
เขียว
กินน้ำเขียว <laughs> เชฟอ้วนกินน้ำเขียว เมื่อกี้นี้ป้าอ้อยให้อาหารปลา แต่ป้าอ้อยกด stop ไว้แล้วยื่นให้เพิ่นถ่ายกล้องให้ป้าอ้อย แต่เพิ่นบ่กด <laughs> บ่กดไปถ่ายกล้องเนาะจ้ะ เลยบ่เห็นป้าอ้อยให้อาหารปลาซ้ำ พอป้าอ้อยกลับมาเบิ่งกล้องอ้าว ไม่ได้กดถ่ายให้ป้าอ้อยเนาะจ้ะ มือใหม่หัดขับ <laughs> มือใหม่หัดขับ มือใหม่หัดถ่าย เป็นยัง เดี๋ยวก็เป็นเนาะจ้ะ ไปเรื่อยๆ ป้าอ้อยขอนั่งให้ได้ครบแปดนาทีก่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง เย็นอ่ะ เย็นเนาะ เย็นไหม ตอนนั้นที่ป้าอ้อยมากับหมู่ เขาเจ้ายังบ่ทันได้เทพื้นตรงนี้เลย มันเป็นขี้เลนอ่ะ เอารถมาจอดตรงนั้นอ่ะ นี่จ้ะ ป้าอ้อยเคยถ่ายรูปกับไอ้น้องขวัญตรงโบสถ์ตรงนั้นนะจ๊ะ โบสถ์สูงๆตรงนั้นน่ะ ไปถ่ายอยู่หน้าโบสถ์เพิ่น ป้าอ้อยเคยเอาลงใน ติ๊กต็อก อยู่นะจ๊ะ พากันมาถ่ายกัน นี่มาทำบุญแล้วก็สบายใจได้เฮ็ดให้เพิ่น แต่ว่าถ้าป้าอ้อยตื่นทันมื้ออื่นเช้า จักสิตื่นทันบ่ทันนะจ๊ะ อยากไปใส่บาตรให้เพิ่นอีก นี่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 เชฟว่าให้เบิ่งตาข้างเพิ่นมาถ่ายให้หนูด้วย <laughs> เห็นหน้าป้าอ้อยบ่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอจบไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าจะกลับแล้วเนาะจ้ะ จะย่างไปอีกจักหน่อยก็จะกลับแล้ว บรรยากาศก็ดีดีป้าอ้อยมาเฮ็ดบุญแล้วป้าอ้อยก็ดีใจป้าอ้อยสบายใจเนาะจ้ะเนาะ ได้มาถวายสังฆทาน สังฆทานให้น้องเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนหน่อยด้วยจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เชฟอ้วนก็สวัสดีด้วย สวัสดีครับ <laughs>